สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาร้องเพลง<ร>อ,อีกนะคะถ้าใครชอบ,ชอบนะคะอย่าลืมกดชอบนะกดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะติดตามนี่สำคัญมากเลยค่ะจะมีคลิปเยอะๆหลายๆคลิปออกมานะกดที่ติดตามนะคะกดที่กระดิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้จะฟังเพลงลืมเสือดิดอย่าคิดถึงนะคะใครที่มีความหลังลองฟังเพลงนี้ดูนะคะ แดงใี้ลืมสิเธดอยากคิดถึง จบแล้วค่ะเพลงลืมเสียเถออยากคิดถึงนะคะ